はい、皆さんこんにちは、私はซันเดย์สวัสดีซันครับผมครับสู่เกม pso2 New Genesis นะครับ และในคลิป Equipment ใน part นี้ ผมก็จะขอหยิบอาวุธ Starter ของทุกคนเนี่ย มาพูดถึงกันสักหน่อยนะครับ นั่นก็คือตัวอาวุธซีรีส์ プリム หรือก็คือซีรีส์ Primm นั่นเอง แล้วก็นอกจากอาวุธซีรีส์ Primm แล้ว ก็จะขอพูดถึงตัวอาวุธ Silver กับ Gold ไปพร้อมๆกันด้วยเลยกันละกันนะครับ คือตัว Silver กับ Gold เนี่ยถึงแม้ว่าจะเป็นตัวดาบเงินกระดาบทองก็ตาม แต่ว่าความจริงแล้ว มันก็มีชื่อ Primm เนี่ยอยู่ในตัวอาวุธด้วยเหมือนกัน แล้วก็รูปร่างเนี่ยก็ยังเหมือนกันอีกด้วยนะครับ เพราะฉะนั้นก็ขอพูดถึงไปพร้อมกันเลยนะ ก็เริ่มจากตัวอาวุธซีรีส์ Primm แบบปกติก่อน อันนี้นะครับ มันจะเป็นอาวุธซีรีส์ Primm ที่มันจะมี rarity ระดับ 1 ดาว พลังโจมตีตั้งต้นจะอยู่ที่ 177 หน่วย แล้วก็ถ้าหากบวกสูงสุดก็คือไปบวก 40 นั้น ก็จะกลายเป็น 259 หน่วยนะครับ เป็นอาวุธไร้ธาตุ แล้วก็สวมใส่ได้ตั้งแต่ตอนเลเวล1เลยก็คือมันเป็นอาวุธ starter นะ แล้วก็จะมีช่อง augment เริ่มต้นเนี่ยมาให้ 2 ช่อง ช่วงการโจมตีก็จะเป็น 70%จนถึง 100%นะครับ อันนี้คือตัวอาวุธซีรีส์ Primm ที่มันจะมีครบทุกอาวุธเลยนะครับ โอเค ถัดมาก็จะเป็นตัวดาบเงินกันบ้างสำหรับดาบเงินนะครับ มันจะมีชื่อว่า Silver Primm Sword ซึ่งอันนี้นะครับ ทั้งดาบเงินกับดาบทองนั้น มันจะไม่มีอาวุธตัวอื่นเลยนะ นอกจากตัวอาวุธซอสดาบใหญ่เท่านั้น ก็คือถ้าหากว่าเป็นตัวอาวุธซีรีส์ Primm เนี่ย มันจะมีทั้งตัวดาบปืนอะไรก็ว่ากันไป แต่ว่าถ้าหากเป็นตัว Silver กับ Gold จะมีแค่ตัวอาวุธดาบเท่านั้นนะครับทีนี้มาดูตัว Silver ก่อน อันนี้จะเป็นอาวุธที่มี rarity ระดับ 2 ดาว พลังโจมตีตั้งต้นอยู่ที่ 195 บวกสูงสุดก็จะกลายเป็น 264 หน่วยนะครับ เป็นอาวุธไร้ธาตุสวมใส่ได้ตอนที่เป็นเลเวล5 แล้วก็จะมีช่อง augment เริ่มต้นเนี่ยมาให้ทั้งหมด 2 ช่องด้วยกัน แล้วก็มันจะเป็นอาวุธที่มี augment อันนึงเนี่ยติดมาเสมอเลยนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น augment เกี่ยวกับในเรื่องของการตีบวกนะ ซึ่งอันนี้ก็เคยทำคลิปสอนกันไปแล้วนะครับ ซึ่งอันนี้จะเป็น augment ที่มีชื่อว่า e s u p e r i o ขั้นที่ 1 ซึ่งขั้นที่ 1 เนี่ยมันจะมีความสามารถที่เพิ่ม EXP ในการตีบวกให้อีก 400 EXP นะครับแล้วก็ช่วงการโจมตีก็จะเป็น 70% จนถึง 100% เหมือนกัน โอเค ถัดมาก็จะเป็นตัวดาบทองกันบ้าง ดาบทองหรือ Gold Primm Sword นะครับ เป็นอาวุธ Rarity ระดับ 3 ดาว พลังโจมตีตั้งต้นอยู่ที่ 223 เลย แล้วก็ถ้าบวกสูงสุดได้ก็จะกลายเป็น 270 นะครับ เป็นอาวุธไร้ธาตุสวมใส่ได้ตอนเลเวล 10 แล้วก็มี augment เริ่มต้น 2 ช่องพร้อมกับตัว augment e s u p e r i o ขั้นที่ 2 ติดมาด้วยนะครับ ก็คือถ้าหากว่าเป็นขั้นแรกเนี่ย มันจะมีการเพิ่ม EXP ให้ 400 อันนี้มันก็จะเป็น 450 EXP ในการตีบวกนั่นเองนะครับ แล้วก็ช่วงการโจมตีก็เหมือนกันนะ ก็คือจะเป็น 70% จนถึง 100%นะครับนี่คือในเรื่องของข้อมูลพื้นฐานของตัวอาวุธซีรีส์ Primm ทั้ง 3 ตัวนี้นะครับ แล้วก็ถัดมาจะเป็นเรื่องของตัว Off Potential หรือก็คือ Off ทองกันบ้าง ซึ่ง Off ทองของ 3 ตัวนี้นะครับ มันเป็นตัวเดียวกันนะ คืออาจจะเห็นแบบว่า เอ้ย มันเป็นตัวเงินตัวทองอะไรแบบเนี้ย มันก็จะมีเรื่องของตัวเป็นตัว Off Potential ที่เหมือนกันนั่นเองนะครับ ก็จะเป็นตามนี้เลย ก็จะเป็นตามนี้นะครับ ก็คือจะมีการเพิ่มให้กับพลังโจมตีเนี่ยอย่างแรก แล้วก็อย่างที่ 2 ก็คือเมื่อเรามีการกดใช้งานเลสตาไซหรือก็คือเป็นดอกไม้สีเขียวที่ใช้ในการฮิวเลือดนะครับ ถ้ามีการกดใช้งานเลสตาไซเนี่ยมันจะมีโอกาส 20%ที่เราจะใช้งานแบบฟรีๆ โดยที่ไม่เสียในเรื่องของเลสตาไซเลยนะครับ แล้วก็ถามว่าผลเอฟเฟกทำงานแล้ว ก็จะมีระยะเวลา cooldown เนี่ย 10 วินาทีด้วยกันนะครับ อันนี้คือเอฟเฟกของตัวออฟเ n เทียอย่างที่ 2 นะ ซึ่งอันนี้นะครับก็จะมีการเพิ่มในเรื่องของเลเวลได้ ซึ่งเลเวลที่ว่าเนี่ยมันจะไปเพิ่มเรื่องเกี่ยวกับเปอร์เซ็นต์ในการเพิ่มพลังโจมตีในตอนแรกนะครับ คือถ้าหากว่าเป็นตอนเลเวล1เนี่ยจะมีการเพิ่มพลังโจมตี 18%ส่วนเอฟเฟกต์ข้างหลังเนี่ยมันจะเหมือนกันทุกเลเวลเลยนะครับ แล้วก็ถัดมาถ้าเป็นเลเวล2เลเวล2เนี่ยจากเดิมที่เป็นพลังโจมตี 18%ก็จะกลายเป็น 20%นะครับ ถัดมาเลเวล3ก็จะมีการเพิ่มพลังโจมตีเป็น 23%แล้วก็เลเวล4ก็จะมีการเพิ่มไปอีก 1%ก็คือจะมีการเพิ่มพลังโจมตีทั้งหมด 24%ด้วยกันนะครับ พร้อมกับเอฟเฟกต์เลสตาไซที่บอกไปเมื่อกี้นี้นี่คือในเรื่องของตัว Orb Potential นะ แล้วก็เนื่องจากว่ามันเป็น Orb Potential ตัวเดียวกันนะครับ มันเลยทำให้การปลดล็อกเนี่ยมันก็เป็นของที่เหมือนกันทั้งหมดด้วยนะครับเดี๋ยวไปดูกัน
いらっしゃい。
มาที่ร้านค้า item lab นะครับ จากนั้นก็ไปที่หัวข้อที่ 4 ที่เป็นการปลดล็อกในเรื่องของตัว Orb Potential ซึ่งทีนี้นะครับ ถ้าหากว่าเรามาดูตัวอาวุธซีรีส์ Primm ก่อน อาวุธซีรีส์ Primm นะครับ ถ้าหากจะต้องทำการปลดล็อกตัว Orb Potential ขั้นแรกเนี่ย จะต้องมีการใช้เรื่องของโฟตอนช้าง5 โมโนไท10 แล้วก็ใช้เงิน 10,000 เอ็นเมเซตากันด้วยนะครับ และถ้าหากว่าเรามาดูตัวดาบเงินกระดาษทองเห็นไหมครับว่าในเรื่องของการปลดล็อกเนี่ยมันก็เหมือนกันทั้งหมดเลยนะ คืออันนี้ผมก็เคยพูดถึงไปในคลิปตอนตีบทแล้วนะครับว่าในเรื่องของการปลดล็อกออฟทองนั้น ตามปกติแล้วมันจะดูที่ rarity ของตัวอาวุธนะ ถ้าหากว่า rarity ยิ่งสูงเนี่ยในเรื่องของการปลดล็อกก็จะมีการใช้ของที่มากขึ้นตามไปด้วย แต่อันเนี้ยเป็นข้อยกเว้นที่ว่าถึงแม้ว่าจะเป็นดาบเงินที่แบบเป็น rarity 2ดาว ดาบทองเป็น rarity 3ดาวเนี่ยแต่เนื่องจากว่ามันเป็นตัวเดียวกันก็เลยมีการใช้ของเนี่ยเหมือนกันทั้งหมดนั่นเองนะครับต่อไปก็จะเป็นที่มาของอาวุธเหล่านี้กันบ้างนะครับ ก็จะขอเริ่มจากดาบเงินกระดาษทองก่อนก็แล้วกันนะ คือตัว Silver Primm Sword กับ Gold Primm Sword นะครับ มันจะ drop จาก monster ตัว rare ที่มันเป็นตัวสีเงินกับสีทองนะ ก็คือถ้าเป็นสีเงินเนี่ยจะ drop เรื่องของตัว Silver ถ้าเป็นตัวสีทองก็จะ drop เรื่องของตัว Gold Primm Sword นั่นเองนะครับ คือนี่มันก็จะง่ายๆเลยเนอะ แต่ว่าถ้าเป็นตัว ซีรีส์ Primm ล่ะ ถ้าหากเป็นอาวุธซีรีส์ Primm นะครับ มันจะเป็นอาวุธ starter ที่เปิดมาเนี่ยทุกคนก็จะมีกันอยู่แล้ว แต่ก็อาจจะไม่ได้มีครบทุกอาวุธนะ แล้วก็อย่างหนึ่งก็คือมันจะมีการ drop จากตัว monster ที่เลเวลไม่ได้สูงมากจนเกินไปนะครับ ก็คือถามว่าใครที่สามารถไปตีอย่างเช่น rank 2ของตรงโซนที่ต่อสู้ได้เนี่ยที่แบบเป็น monster level 15 มันจะเริ่มไม่มีการ drop ของที่เป็น rarity 1ดาวกันแล้วนะครับ คือถ้าใครที่ต้องการจะฟาร์มหาเก็บเป็นคอลเลกชันแบบว่าหาตัวออฟฟิกซัดีๆเนี่ยก็ต้องไปฟาร์มหากับ monster ที่เลเวลไม่ได้สูงแบบไม่ต้องเกิน 10 อะไรประมาณนี้นะครับ แล้วก็ถ้าใครที่ต้องการอาวุธซีรีส์ Primm แบบด่วนๆเนี่ยก็สามารถซื้อกับ NPC ของขนาดคนนี้ได้เหมือนกันนะครับ ก็จะเป็นคนที่อยู่ตรงร้านค้าตรงด้านล่างขวานะ ซึ่งอันนี้บอกตรงๆว่ามันจะไม่ได้มีครบทุกอาวุธนะครับไหนดูซิ
いらっしゃいませ。
เราก็เริ่มคุยมาแล้วก็มาดูที่หัวข้อแรกที่แบบเป็นการซื้อไอเทมนะครับ เราจะเห็นว่ามันจะมีตัวอาวุธซีรีส์ Primm เนี่ยให้เราซื้อในราคา 1,000 เอมิเซนต้าอยู่ด้วยนะครับ แต่ว่ามันจะไม่ได้มีครบทุกอาวุธนะ ซึ่งนี้ก็ต้องมานั่งดูกันนะครับว่าเราต้องการอาวุธตัวไหน แล้วก็ต้องการอะไรไปใช้งานในชั่วคราวก่อนที่เราจะมีการอัปเกรดของที่ให้ดีกว่านี้นั่นเองนะครับโอเคครับและนี่ก็เป็นอาวุธที่มาพูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ ก็คือจะเป็นตัวอาวุธซีรีส์ Primm อาวุธซีรีส์ Silver แล้วก็อาวุธซีรีส์ Gold นั่นเองนะครับ คือดาบเงินกระดาบทองเนี่ยมันจะเป็นอาวุธที่โดยส่วนใหญ่แล้วจะไม่ได้ใช้ในการต่อสู้นะ แต่ว่าใช้ในการตีบวกซะมากกว่านะครับ แล้วก็ส่วนตัวอาวุธซีรีส์ Primm นั้นถึงแม้ว่ามันจะเป็นอาวุธ starter rarity แค่ 1 ดาวเนี่ย แล้วก็พลังโจมตีเนี่ยอาจจะเทียบเท่ากับตัว rarity แบบ 4 ดาวไม่ได้ก็ตาม แต่ว่าเนื่องจากอันเนี้ยมันเป็นอาวุธ rarity 1 ดาวนะครับ เวลาที่เราทำการทำของไม่ว่าจะเป็นการตีบวกการปลดล็อกออฟ potential อะไรพวกนี้เนี่ยมันจะมีการใช้งบประมาณที่ค่อนข้างจะน้อย เพราะฉะนั้นถามว่าใครที่แบบว่าต้องการอาวุธสักตัวหนึ่งแบบใช้ยาวๆตั้งแต่เลเวล1ไปจนทั้งเลเวล20 เลยเนี่ย ก็คือสามารถใช้อาวุธตัวนี้ได้เหมือนกันนะ ก็คือทำการตีบวกอาวุธซีรีส์ Primm เนี่ยให้ระดับสูงสุดใส่ augment ให้เรียบร้อยเนี่ยก็สามารถใช้ได้ยาวๆตั้งแต่เลเวล1ไปจนกระทั่งถึงเลเวล20 กันเลยนะครับ แล้วก็พอเลเวลตันแล้วเนี่ยค่อยไปหาของแล้วก็ค่อยไปทำในเรื่องของตัวอาวุธ rarity 4ดาวก็ได้เช่นกันประมาณนี้นะครับ คือเนี่ยมันจะประหยัดในเรื่องของการทำของนะ แล้วก็สำหรับดาบเงินกระดาษทองถ้าใครที่ต้องการจะรู้เทคนิคในการตีบวกเนี่ยก็สามารถย้อนกลับไปดูกันได้ ผมเคยทำคลิปไปแล้วถึง 2 คลิปด้วยกันนะครับประมาณนี้นะนี่ก็เป็นข้อมูลที่พูดถึงกันในคลิปนี้นะครับ แล้วก็ในครั้งหน้าเนี่ยเดี๋ยวก็จะหยิบในเรื่องของอาวุธตัวอื่น แล้วก็ชุดเกราะเนี่ยมาทำการรีวิวกันต่อไปเรื่อยๆ ก็สามารถรอติดตามกันได้เลยนะครับผมโอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ แล้วพบกันใหม่ครับมาตาเน